ต่อมานะครับสำหรับระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่และการพ้นจากตำแหน่งของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คณะกรรมการเนี่ยเริ่มปฏิบัติหน้าที่ นะครับตั้งแต่วันที่มีประกาศให้มีการเลือกตั้ง นะครับนี่คือวันที่เริ่มปฏิบัติหน้าที่นะครับการพ้นจากหน้าที่ คณะกรรมการพ้นจากหน้าที่เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งนะครับเว้นแต่มีเหตุจำเป็นนะครับทั้งนี้เนี่ย ต้องไม่เกิน60วันนับจากวันเลือกตั้งนะครับกรณีดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเมื่อมีผู้ได้รับเลือกตั้งแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับ เมื่อมีการ เลือกตั้งแล้วนะครับถ้ามีการประกาศผลเนี่ยก็ให้พ้นจากตำแหน่งนะครับตรงนี้เนี่ย จะดำรงตำแหน่งต่อไปก็ต่อเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่นะครับและเมื่อมีการประกาศผลเรียบร้อยแล้วจึงจะพ้นจากตำแหน่งนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากพ้นจากตำแหน่งตาม เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะพ้นจากตำแหน่งเมื่อในวงเล็บ1ตาย วงเล็บ2ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับหรือวงเล็บ3ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามนะครับวงเล็บ4คณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งให้พ้นจากหน้าที่โดยเห็นว่ามีความประพฤติส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อประกาศหรือระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับละเลยต่อหน้าที่หรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ วงเล็บ5คณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งให้พ้นจากหน้าที่เมื่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเห็นว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกระทำการไปในทางที่อาจจะเกิดความเสียหายแก่การจัดการเลือกตั้ง หรืออาจทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม หรือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำตักเตือนนะครับให้รายงานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้ระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือสั่งให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามที่เห็นสมควรนะครับ เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีคำสั่งแล้วเนี่ยก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจสั่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นั้นเนี่ย พ้นจากหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ การพ้นจากหน้าที่ดังกล่าวนะครับ ย่อมไม่กระทบการใดที่กรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นได้กระทำไปในหน้าที่ รวมทั้งการได้รับค่าตอบแทนก่อนวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติ ให้ถือว่ามติการให้พ้นจากหน้าที่ของกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นที่สุดนะครับ ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พศ 2562 ในข้อ 29 ข้อ 43 และข้อ 44 นะครับ